อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเจอผมคลิปสั้นๆนะครับ พอดีผมจะมาบอกอ่าเพื่อนๆ พี่ๆใน YouTube อะนะครับว่า ช่วงนี้ มีเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องอะนะครับ บางทีมีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่า ผมพอพอผมกดเข้าไปดูในแจ้งเตือนอะ ก็ไม่มีหายคอมเมนต์หายไป ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่า ยังไงช่วงนี้ถ้าบางทีผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆในช่องอะนะครับ เดาได้เลยว่า คอมเมนต์หายนะครับ ผมไม่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่น่าจะเป็นที่ระบบของ YouTube อะนะครับ ก็ เดี๋ยว YouTube ก็คงจะแก้ไขให้นะครับ ก็อันนี้มาบอกข่าวๆกัน นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่แวะมาคอมเมนต์แวะมาคุยกันเรื่อยๆตลอดตลอดนะครับ ผมกลับไปคอมเมนต์ให้ทุกบ้านนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม